อย่า ยังมียางๆอยู่เดี๋ยวจะ ต้องแช่ไว้ก่อนนะครับ
ผสมให้มันเด็ดเด็ดน้ำก็ใส่ยำเลย
นี่ถ้าเราไม่ใส่มะนาวไม่ใส่เกลือมันก็จะเค็มเอ้ยมันก็จะดำ
มันจะมันดำ
อืมนี่ไม่ดำแล้วนะครับ
ไม่ดำมันขาวอย่างนี้
เยอะแยะเลย
ลูกหนึ่งกินยังหมดเนาะ
เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์เครื่องยำกันนะ ค่อยว่าว่าจะใส่อะไรบ้าง
ยำมีกุ้งแห้งมีหมู อบ หั่นเป็นแผ่นก็ได้
อืมเราก็จะมา หลังจากอ่าหั่น หั่นหัวปลีแล้วก็แช่ด้วยน้ำมะนาวกับเกลือแล้วนะครับ
อย่อยอย
นะ แล้วเราก็จะมายำกันแล้วนะครับตอนนี้นะอันนี้น้ำยำนี่ก็ทำให้เรียบร้อย
ยำยำ
นะครับนี่น้ำยำนะครับ
ใส่ลูกนี่หมูนั่นแหละ
พร้อมนะครับ อุปกรณ์นะ นี่หมูนะครับหมูว้าว
เจียมเจียว
แล้วก็กระเทียมเจียวนะครับ
หอมหอมหอมเจียวหอมเจียวเจียว
หอมเจียวหอมเจียวมะนาวแวะซื้ออ่ะกุ้งแห้งเอาออกมา กุ้งแห้งมาแช่นะกุ้งแห้งต้องแช่ไว้นะครับ นี่สูตรนี่หากินยากนะครับโดยแม่บุญเลี้ยงนะครับ
อืม
นะ มาแล้วก็นี่ตำตำกุ้งแห้งนะครับ
ทำไป
อืม
ข้างล่างก็ได้
อืมอืม
อืม
อืมแล้วเริ่มใส่หมูไปแล้วนะครับหมูนุ่มหมูนุ่ม
นี่หมู ก็ไป เยอะ
อย่างนี้เรียกครบเครื่องครบเครื่องนะครับแล้วก็ตำกุ้งแห้ง พอไหมแค่นี้ไม่ต้องชิ้นไม่ต้องละเอียดมากหรอก อ่ะ ได้ละ เทไป
ไหนคลุกอันนี้หน่อย
พักสัก ถั่วตัดนะครับตำ นี่ก็
ใส่มะม่วงด้วย
ยำแล้ว นี่ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่น้ำยำนะครับยังยัง
ยังไม่ได้ใส่
แล้วก็ตำถั่วตัด
หอมเจียวกระเทียมหอมกระเทียมเจียวมันไม่ค่อย ไม่มีเท่าไหร่ ได้ถ้าใส่นะมันจะมันจะเป็นน้ำ
ตอนนี้ก็ตำ ถั่วตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็กำลังจะ ยำแล้วนะครับตอนนี้
มาดูน้ำมันพอดีอย่างไรก็มะนาวอย่างพอดีพอชิมเลย แม่มันเด้งสิ
ใส่หมดเปล่า
ไม่ต้องหมดมาสักสองช้อนอ๋อ อูลองชิมดูน้ำยำสิ
ใส่เยอะๆเลยมันจะได้แบบจะมัน
พี่อ้าง
ใส่ซะเออ หนูเนี่ยเราลอง ตุยน้ำยำดูสิ
ๆแปเองไม่ได้มี
เปรี้ยวเค็มหวาน
อร่อยแล้ว
ส่วนร่วมเราเอง
ฮะ
อร่อยแล้ว
แป
แค่นี้แหละเปรี้ยวแล้วเนาะ
ลุงฮัลโหลหนู
เปรี้ยวแล้วเนาะ
ไม่ค่อยเปรี้ยว
เออไม่ค่อยเปรี้ยวยาแบบเพิ่งบีบมะนาวลูกเดียวเดียวลูกเดียวเอง
บีบมะนาว
ค่อยค่อยมะนาวอยู่
มะนาวลูกเดียวใส่น้ำพริกครึ่งนึง
น้ำยำนี่ทำมาใส่อะไรบ้าง
พริกเผา
เอาให้
อืม แล้วอะไรอีก
แล้วก็ตำพริกเผาแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาเนี่ย
อย่าให้เผ็ดหน่อยตำพริก อ่าแค่นั้นเองเป็นน้ำยำไปเลยนะครับ
พ่อยังไม่มาหรอกกาแฟ
อืม
เออมันคิดว่าจะให้มันกินด้วย
น้ำยำพริกเผาก็ตำพริกแดงใส่เอาพริกขี้หนูเก็บพริกขี้หนูหน้าบ้าน
พี่กินหนูเป็นแล้วเหรอ
ขี้หนูหน้าบ้านเนี่ยปาน
เยอะไหม
รู้
เออไม่ทัดเองได้ตั้งอ๋อเนาะ
เอาละ ใส่ทั้งหมดเลยแม่
เนาะ
เอาไม่เทใส่หม้ออ่ะ
เอานี่ใส่นี่ไปสิแม่
เออเออทำไมไม่ใส่หม้อเอ็น่ะ
อืม
ตั้งแกตั้งแก
ไม่รู้ ไม่รู้คอยดูก่อน กลัวมันจะเลอะเยอะเกินอะไร
อ่าตอนนี้ทำการคลุกแล้ว featuring กันแล้ว
หมด หมดหมดยังนี่
เอาถุง
หมดยัง
แม่เอาถุงใส่สวมมือมาจระบายจระบาย สวมถุงมาเออ
เออปาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถุงใส่มีมี
มีมี
มีไหม
ถุงไหมลูก
ถุงสะอาดถุงใหม่ๆมา
มีอะไรถุงอะไรเอาเอาไอ้นี่ไว้ถุงที่มันเป็น
อืม
ถุงมือมีไหม
นี่คือยำหัวปลีอาจจะใส่น้ำเยอะไปหน่อยเยิ้มใส่หมูไปแล้ว
ใส่หมูยัง
มันก็เยอะแยะ
อันนี้ผักชีอย่างเดียวเนาะ
ใส่หมูย่างย่า
อืม ใส่แล้วใส่แล้วอันนี้ไว้กินต่างหากไปไม่ต้องใส่ทั้งหมดหรอก
ไม่นั่นได้แค่นั้นนะหัวนึงอ่ะ
ลองชิมดู
อืม
เอาผักชีใส่ไป
ผักชีโรยหน้า
เสร็จแล้วบอก
เสร็จแล้ว
เออเอาไอ้นั่นเจียวใส่หอมเจียวใส่เลย
หอมเจียวใส่พร้อมเลยนั่นแหละพยายามขยี้ไป
หอมเจียวมันไม่ค่อยกรอบ เออนะ
มันจะกรอบได้ไงตั้งแต่กี่โมงแล้วเงี้ยมันก็เหี่ยววัดเนี่ย
เออเนาะ
อืมนัว
กาแฟนะ
เออ เออนั่นใส่จานกินได้แล้ว
ใส่ละ
กินก่อนหรือรอ นะจะกินก่อนหรือจะรอพี่
มากี่โมง
รอใคร รอเอง
โทรเช็คก่อนซิว่ามันถึงไหนแล้วนี่ยำหัวปลีเรียบร้อย
เออรอรอแค่นี้ หมูน่ะทำไมใส่ไปอีกเลยหมู
เออใส่มันไปเลยพี่แปะไว้กินเหรอ
นะ
ก็แล้วแต่แล้วแต่
เอาใส่ใส่ไปอีกไป
ใส่มาใส่มา
ใส่มา
อืม